Krixi โดน buff skill สองใช้ได้ สาม ครั้ง skill หนึ่งใช้ได้ สาม ครั้ง ตอนนี้ก็มีหลายคนนะคะ เรียกร้องให้ buff Krixi จี เอ็ม ก็เลยเห็นใจนะคะทำการ buff Krixi เข้า patch หน้า เดี๋ยวหญิงเองจะพาไปดูว่า Krixi นะคะ โดนปรับอะไรกันบ้าง มาถึง skill ที่หนึ่งนะคะ Krixi สามารถปล่อยผีเสื้อได้ตามใจเลยค่ะ จะเห็นได้เลยว่าผีเสื้อของ Krixi นะคะ จะออกไปตั้งสองตัว แต่ถ้าว่าบางครั้งนะคะ ผีเสื้อก็ขี้เกียจออกนะคะ ก็จะออกไปแค่ตัวเดียวเท่านั้น ก็พูดง่ายๆว่า skill หนึ่งและ skill สองของ Krixi นะคะ แล้วแต่ดวงที่จะออก ซึ่งบางครั้งถ้าสมมติเราดวงดีนะคะ จะสังเกตได้เลยว่า skill สองของ Krixi นะคะ จะยกขึ้นถึง สาม ที และ skill หนึ่งก็จะออกไปถึง สาม ที อันนี้คือเราดวงดีนะ โอ้โห บอกเลยว่าออกเยอะจัด อ่ะมาดูกันชัดๆนะคะ นี่เห็นปะทุกคน skill สองยกสองที skill หนึ่ง สองที แล้วก็ skill ที่สามนะคะ เปิดออกตั้งสามทีเลยหรือเปล่าเนี่ยถ้าหญิงมองไม่ผิด และถ้าคุณอยู่มาจนถึงจบคลิปนะคะ มันไม่ใช่ buff Krixi แต่อย่างใด อันนี้คือโหมดบันเทิงโหมดใหม่ค่ะ ใช้ หนึ่ง ได้ถึง สาม ซึ่งมันจะสุ่มการออกเห็นปะทุกคนว่าบางครั้งนะผีเสื้อก็จะออกไปแค่ skill หนึ่งนั่นก็คือ หนึ่ง ที แต่บางครั้งนะมันก็จะยก สอง ทีที่ skill สองนะคะ หรือบางครั้งนะ skill สามก็จะออกมา หนึ่งถึงสาม ทีก็เป็นได้ก็เรียกได้ว่า แล้วแต่ดวงนั่นเองค่ะ ก็สังเกตได้เลยว่า skill หนึ่งออก สอง ทีนะคะ เห็นปะ skill สองก็ออก สอง ที ให้ทุกคนสังเกต skill สามของ Krixi นะคะทุกคนมันจะออกซ้อนกันทุกคนเห็นปะเนี่ย ดอกมันซ้อนกันอันนี้คือออก สอง ทีนะคะเนี่ย skill สองก็ยก สอง ที บอกเลยแล้วว่า Krixi น่ะโคตรจะโหดมากในโหมดนี้ แล้วมันก็แรงด้วยอ่ะเดี๋ยวหญิงเองจะพามาดูเลนล่างนะคะ ให้ทุกคนสังเกตดีๆนะทุกคนเนี่ย ดูดิโอ้โหยกบันนี่ขึ้นโคตรสูงเลยอะแบบแรงทั้งยกสูงทั้งแรงมากอ่ะทุกคนดู skill ที่หนึ่งนะคะเนี่ยเห็นปะอันนี้ก็จะออกไปสองทีเนี่ยยกซิปก็จะยกหนึ่งที คือมันแล้วแต่ดวงค่ะ ก็ถือว่าดีเลยนะเนี่ยเนี่ยทุกคนดูเห็นปะแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเบาลงนะคะ skill ก็ไม่ได้เวอร์วังแบบที่จะแรงไปแบบโดนครึ่งหนึ่งแล้วคือตายเลยประมาณนี้นะเนี่ย ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยสำหรับ skill ของ Krixi นะคะ ก็ถือว่าดีเลยนะ แต่ถ้าว่าก็เสียดายนะ มันน่าจะบอกจังหวะเนาะว่าเฮ้ย skill นั้นมันจะออกสองทีหนึ่งทีประมาณนี้เนี่ยทุกคนดูดิเคลียร์ creep แป๊บเดียวอ่ะโคตรโหดอ่ะทุกคนมาสังเกต Krixi นะเนี่ยปล่อย skill หนึ่งอ่ะทุกคนสังเกตสังเกตดีๆนี่เห็นปะสามทีโอ้โหทีหนึ่งมันก็ตายแล้วว่าเนี่ยทุกคนสังเกต skill สองก็ยกหนึ่งทีเห็นปะเนี่ยมันก็จะออกไปสามทีอย่างแรงเนี่ยเห็นปะ ulti บางครั้งก็จะออกหนึ่งครั้งก็ออกสองครั้งสามครั้งก็แล้วแต่ดวงอ่ะเห็นปะทุกคน skill หนึ่งหญิงชอบตรงนี้แหละผีเสื้อทั้งสามตัวสำหรับหญิงนะคะ หญิงลองไปเล่นแค่ Krixi กับเอ่อเอลสูนะคะ แล้วทุกคนล่ะคิดว่าอยากให้หญิงนะคะ ไปเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เดี๋ยวหญิงจะไปเล่นให้ดู <laughs> อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Krixi นะคะ บอกเลยว่าทั้งแรงทั้งรัวมาก
Legendary!
Is under attack.
An ally has been defeated. Legendary!